เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเชื่อว่าการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจะไม่เกิดปัญหาโดยคาดว่าในวันอาทิตย์นี้จะทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการก่อนเวลา 20 นาฬิกาครับ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้ โดยเชื่อว่าการจัดการเลือกตั้งจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแม้ว่ากลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ได้ยื่นหนังสือขอให้กกต.ยุติการดำเนินการจัดการเลือกตั้งแต่ส่วนตัวเชื่อว่าจะไม่กระทบกับการเลือกตั้งสวเพราะเป็นการต่อต้านการเลือกตั้งสส ทางนี้การเลือกตั้งสวมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 46 ล้านคนซึ่งกกต.เชื่อว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากถึง70% เพราะการเลือกตั้งสวไม่มีความซับซ้อนและเป็นการลงคะแนนในบัตรใบเดียว ส่วนการประกาศผลการเลือกตั้งกกต.ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดทำระบบการรวบรวมคะแนนที่มีประสิทธิภาพโดยคาดนะครับว่าจะสามารถทราบผลการเลือกตั้งสวอย่างไม่เป็นทางการได้ก่อนเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 30 มีนาคม 2557 ทางด้านนายประวิตร รัตนเพียร กกต.ด้านกิจการการมีส่วนร่วมได้กล่าวถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ป้ายหาเสียงนางลีน่าจังจันจาผู้สมัครรับเลือกตั้งสวกรุงเทพว่ามีข้อความที่ไม่เหมาะสมนั้นขณะนี้ยังไม่มีผู้ร้องเรียนเข้ามายังกกต.อย่างไรก็ตามกกต.ขอเรียกร้องให้ผู้สมัครที่ขึ้นป้ายข้อความเข้าข่ายนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ของสวให้มีความระมัดระวังเพราะหากมีการร้องเรียนกกต.จำเป็นต้องดำเนินการครับ